พระบวชใหม่กับเสียงปริศนาในกุฏิร้าง ณ วัดเก่าแก่แห่งหนึ่งในชนบทซึ่งถูกโอบล้อมด้วยต้นไม้ใหญ่และป่ารกชัฏ มีเรื่องเล่าขานกันมาว่ากุฏิหลังหนึ่งในวัดนั้นเป็นสถานที่ต้องห้าม ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้เพราะมีเสียงแปลกประหลาดดังขึ้นในยามค่ำคืน บางคนเล่าว่าเห็นเงาดำเดินวงเวียนอยู่รอบๆกุฏิ แต่ไม่มีใครกล้ายืนยันเพราะความกลัวจับขั้วหัวใจ วันหนึ่ง สมชาย ชายหนุ่มผู้ตั้งใจบวชเพื่อทดแทนคุณพ่อแม่ ได้เดินทางมาบวชที่วัดแห่งนี้หลังจากพิธีอุปสมบทเสร็จสิ้น พระสมชายได้รับมอบหมายให้พักในกุฏิที่อยู่ใกล้กับกุฏิร้างหลังนั้น แม้จะรู้สึกไม่สบายใจจากเรื่องเล่าที่ได้ยินมาแต่ด้วยความศรัทธาในพระพุทธศาสนา พระสมชายจึงพยายามทำใจให้สงบ คืนแรกในกุฏิพระสมชายนั่งสมาธิภาวนาอยู่จนดึกขณะที่กำลังจะล้มตัวลงนอน เสียงแปลกประหลาดก็ดังขึ้นจากกุฏิร้างเสียงนั้นเหมือนคนเดินลากเท้าไปมา บางครั้งก็เหมือนเสียงเคาะไม้เบาๆพระสมชายพยายามตั้งจิตแน่วแน่ไม่สนใจเสียงเหล่านั้น แต่เสียงกลับดังขึ้นเรื่อยๆจนพระสมชายอดไม่ได้ที่จะเปิดหน้าต่างมองออกไป สิ่งที่พระสมชายเห็นทำเอาหัวใจแทบหยุดเต้น เงาดำรูปร่างสูงใหญ่ยืนอยู่ใต้ต้นโพใกล้กุฏิร้าง ดวงตาของมันแดงฉานเหมือนไฟพระสมชายรีบหลับตาภาวนาพุทโธโธ แต่เสียงหัวเราะเย็นเยือกกลับดังขึ้นใกล้ๆหูราวกับว่ามันอยู่ข้างหลัง รุ่งเช้าพระสมชายเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เจ้าอาวาสฟังเจ้าอาวาสถอนหายใจยาว ก่อนจะเล่าเรื่องราวของกุฏิร้างหลังนั้นให้ฟังว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน มีพระรูปหนึ่งมาจำพรรษาในกุฏินั้นท่านเป็นพระที่มีจิตใจดีและเคร่งครัดในธรรม แต่วันหนึ่งท่านกลับถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมโดยโจรที่มาปล้นวัด วิญญาณของท่านจึงยังคงวงเวียนอยู่ที่นั่นเพราะความอาฆาตและความทุกข์ เจ้าอาวาสแนะนำให้พระสมชายสวดมนต์แผ่เมตตา และทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้วิญญาณของพระรูปนั้น พระสมชายจึงตั้งใจทำตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัด คืนต่อมาขณะที่พระสมชายสวดมนต์อยู่เสียงลากเท้าก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เสียงนั้นมาหยุดอยู่หน้ากุฏิของพระสมชาย พระสมชายรวบรวมความกล้าเปิดประตูออกไปและพบเงาดำนั้นยืนอยู่ตรงหน้า ดวงตาแดงฉานของมันจ้องมาที่พระสมชายก่อนจะพูดด้วยเสียงแหบพร่าว่า ช่วยข้าด้วย พระสมชายตั้งสติและตอบกลับไปว่า ข้าพเจ้าจะช่วยท่าน ขอเพียงท่านสงบจิตสงบใจและรับส่วนบุญที่ข้าพเจ้าจะอุทิศให้ เงาดำนั้นนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะค่อยๆเลือนหายไปในความมืด หลังจากคืนนั้นเสียงปริศนาและเงาดำก็ไม่ปรากฏอีกเลย พระสมชายยังคงสวดมนต์และทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้วิญญาณนั้นจนกระทั่งครบพรรษา และเมื่อออกจากวัดพระสมชายก็ได้เรียนรู้ว่าความกล้าและความเมตตาสามารถเอาชนะความกลัวได้เสมอ แต่สำหรับคนในหมู่บ้านเรื่องราวของกุฏิร้างยังคงเป็นตำนานที่เล่าขานกันต่อไปพร้อมกับคำถามที่ไม่มีใครกล้าหาคำตอบว่า เงาดำนั้นได้ไปสู่สุคติจริงหรือ